สวัสดีค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะไปทำตุ๊กตานิ้วมือ เรามาฟังนิทานแนะนำกันก่อนนะคะ นั่นก็คือเรื่องสุขใจในวันน้ำท่วมค่ะ เช้าวันหนึ่งฝนตกหนัก สัตว์ทุกตัวต่างวิ่งหลบฝน ฝนตกหนักไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย น้ำท่วมสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกสิ่งลอยตามกระแสน้ำ ทันใดนั้นเรือลำหนึ่งแล่นผ่านมา เจ้าหมีดำกำลังขนน้ำผึ้งหนีน้ำท่วมนั่นเอง น้องๆคิดว่าจะทำยังไงดีคะ ถ้าน้องๆอยากรู้ก็สามารถติดตามฟังนิทานเรื่องนี้ได้ในคลิปวิดีโออ่านให้ฟังนะ พี่จิ๋วจะจัดทำเป็นวิดีโออ่านจนจบเรื่องให้น้องๆฟังค่ะ จบจากหนังสือแนะนำแล้ว เราไปลงมือทำตุ๊กตานิ้วมือกันเลยนะคะ
ค่ะเรามาดูอุปกรณ์การทำตุ๊กตานิ้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือผ้าสักหลาดนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเสื้อมือสองของน้องๆเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เป็นเสื้อขนสัตว์หรือว่าเสื้อกำมะหยี่ เสื้ออะไรก็ได้ที่น้องๆอยากเอามาทำเป็นตุ๊กตานิ้วนะคะ อันต่อมาจะเป็นใยสังเคราะห์นะคะ หรือว่าใยโพลีนะคะ หาได้จากหมอนหรือว่า จากตุ๊กตาตัวเก่าของน้องๆนะคะ ต่อไปเป็นเข็มแล้วก็ด้ายเย็บผ้านะคะ อุปกรณ์ต่อไปจะเป็นปืนกาวนะคะ แล้วก็กาวแท่งนะคะ ถ้าน้องๆไม่มีปืนกาวนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นเทียนไขนะคะ จุดไฟนะคะ แล้วค่อยเอากาวไปละลาย แล้วก็จิ้มติดลูกตาของเจ้าตุ๊กตาของเราได้เลยนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นกรรไกรนะคะ ลูก ลูกตาตุ๊กตานะคะ ดินสอเขียนผ้านะคะ ดินสอวาดเขียนนะคะ แล้วก็กระดาษเปล่าสำหรับวาดเป็นแม่พิมพ์ตัวตุ๊กตาที่เราจะทำนะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ พร้อมกันแล้วเราไปทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะเลือกตัวละครจากในนิทานที่เราอยากจะทำนะคะ พี่จิ๋วจะเลือกเป็นเจ้าหมีดำตัวนี้นะคะ น้องๆจะทำให้มีลักษณะหน้าตรงหรือว่าหันข้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จิ๋วจะทำเป็นรูปหมีหน้าตรงนะคะ ได้ตัวละครแล้วเราก็ลงมือวาดลงบนแม่พิมพ์กระดาษเปล่าก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปวาดลงบนผ้านะคะ ลงมือวาดเลยค่ะ ค่ะน้องๆวาดเสร็จแล้วก็ตัดเลยนะคะ มาแล้วนะคะก็จะได้เป็นรูปหัวเจ้าหมีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น รูปตัวของเจ้าหมีนะคะ ความยาวเท่ากับนิ้วของพี่จิ๋วเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ วาดให้มีขนาดกว้างหน่อยนะคะ เผื่อเราเย็บด้านข้างนะคะ เราจะได้เอานิ้วสอดเข้าไปได้นะคะ ตัดกระดาษออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะไป วาดลงบนผ้าอีกที ค่ะ ตัดผ้าออกมานะคะ ให้มีขนาด ใหญ่กว่าแม่พิมพ์กระดาษของเราเล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะคะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นตัวเจ้าหมีแบบนี้นะคะ เราจะตัดทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ชิ้นละสองสองนะคะ เป็นสี่ชิ้นนะคะ จากนั้นก็ทำการวาดนะคะ เราจะใช้ดินสอเขียนผ้านะคะ วาด ลงบนผ้าเลยนะคะ วาดเสร็จแล้วจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เอากรรไกรตัดตามรอยที่เราวาดเลยนะคะ ทั้งหมดจะมีรูปหัวสองชิ้นนะคะ แล้วก็รูปตัวอีกสองชิ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ เย็บนะคะ ตุ๊กตานิ้วของพี่จิ๋วมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนหัวตุ๊กตาได้นะคะ คือเราจะใช้ ตีนตุ๊กแกนะคะ ในการติด เจ้าหัวกับเจ้าตัวของตุ๊กตาก่อนนะคะ แล้วก็น้องๆก็สามารถเย็บเป็นหน้าตุ๊กตาหลายๆตัวนะคะ เวลาเราเล่นก็คือ ถ้าน้องๆเบื่อเจ้าช้างแล้วนะคะ ก็ดึงออกแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสัตว์ตัวอื่นแทนแบบนี้นะคะ ก็ติด เอาเอาตีนตุ๊กแกเย็บติดกันแล้วก็ดึงออกดึงเข้าได้เลยค่ะ ดังนั้นขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเย็บเจ้าตีนตุ๊กแกติดลงไปบน หัว เจ้าตุ๊กตาของเราก่อนนะคะ จะเอาด้านไหนติดก่อนก็ได้นะคะ วิธีเย็บก็ง่ายๆเลยนะคะ เอาเข็มแทงขึ้นไป ระวังเข็มทิ่มมือด้วยนะคะ เย็บง่ายๆนะคะ แทงขึ้นแทงลงนะคะ เย็บให้เป็นรูป ตัว Y ไอตัว X หรือว่ากากบาทเลขบวกก็ได้นะคะ แล้วก็เย็บทั้งสี่มุมเลยค่ะ และเพื่อความแข็งแรงแล้วก็เย็บตรงกลางด้วยนะคะ หลังนะคะ แล้วก็มัดเชือกเป็นปมด้านหลัง กันด้ายหลุดด้วยนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ ได้ละหนึ่งชิ้นนะคะ อีกชิ้นหนึ่งเราก็จะเย็บ ตีนตุ๊กแกไว้ตรง ปลาย ตัวของตุ๊กตานะคะ ติดไว้ตรงนี้นะคะอ่าเย็บเหมือนตัวนี้เลยค่ะ อ่าค่ะได้แล้วนะคะ เราเราเย็บตีนตุ๊กแกทั้งสองอันนะคะ ขั้นต่อไปก็คือการเย็บประกบกันนะคะ หัวคู่กับหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวคู่กับตัวแบบนี้นะคะ เอาด้านที่เป็นตีนตุ๊กแกไว้ด้านนอกนะคะพี่จิ๋วใช้ด้าย เส้นเดียวประกบกันนะคะ แล้วก็มัดปมตรงปลายนะคะ ไม่ต้องยาวมากนะคะ เดี๋ยวมันจะพันกันนะคะ อาจจะเริ่มเย็บส่วนของหัวก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ จัดระเบียบให้ มันเท่ากันทุกด้านนะคะ วิธีเย็บก็คือพี่จิ๋วจะซ่อนเงื่อนไว้ตรงข้างในนะคะ แบบนี้นะคะ อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็แทง แบบนี้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเข็มออกมาแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่น่าจะ ช่วยน้องๆได้นะคะ ด้ายอยู่ด้านนี้นะคะ เราจะแทงเข็มแบบนี้ ให้ด้ายมันอยู่ด้านหลังเชือกที่เราดึงนะคะ อย่างนี้นะคะ แทงลงไป แล้วก็ดึงด้ายแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย แทงลงไป แล้วก็ดึง ดึงให้ด้ายมันเท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ ได้ไหมคะ แทงลงไป ให้ด้าย ตรงนี้มันอยู่ด้านหลังเข็มแบบนี้นะคะ แล้วมันจะ เป็นลายแบบนี้ค่ะ ลายลายเย็บแบบนี้นะคะ ใครถนัดซ้ายก็ไปทางซ้ายนะคะ พี่จิ๋ว ถนัดด้านนี้ก็จะหมุนไปทางนี้นะคะ ดูด้วยนะคะว่าด้านหลังมันตรงไหม เห็นไหมคะ ถ้ามันไม่ตรงก็จัดให้มันตรงกันก่อนแล้วค่อยแทงเข็มลงไป ไม่งั้นมัน จะไม่ติดกันนะคะ มันจะเป็นรูนะคะ ถ้าตอนนี้เรา เย็บมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ จะเหลือรูไว้สำหรับใส่ใยโพลีหรือว่าใยสังเคราะห์ อ่า เดี๋ยวเราจะสอดใยโพลีเข้าไปข้างในค่ะ ใยโพลีที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆยัดไปทีละน้อยก่อนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วดันเข้าไปตรงที่เป็นส่วนเล็กๆเช่นหูของมันนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ พอให้มันพองน่ารักน่ารักเฉยๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บปิดตรงนี้นะคะ เย็บเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เราเย็บจนสุดแล้วนะคะ ตอนท้ายนะคะ ก่อนเราตัดได้นะคะ เราต้องมัดปม ให้มันแน่นก่อนนะคะ ด้วยการ แทงเข็มแบบนี้นะคะ ตรงที่เป็นลายเย็บนะคะ แล้วก็ สอดเข็มกลับเข้าไปในห่วงนะคะ ก็ดึงนะคะ ทำอย่างนี้ประมาณสองรอบนะคะ กันด้ายมันหลุดนะคะ แล้วก็ตัดประมาณนี้ค่ะ หัวเจ้าหมี ต่อไปเราจะเย็บตัวเจ้าหมีกันนะคะ ตัวที่เหลือเราก็ประกบกันนะคะ นะคะ เราจะเย็บมุมนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วก็โค้งมา ถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเปิดไว้สำหรับเราจะได้สอดนิ้วเข้าไปได้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าห้ามเย็บตรงนี้เด็ดขาดนะคะ เย็บให้เหมือนแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เราได้หัวเจ้าตุ๊กตานิ้วของเรานะคะ ดูไปดูมารูปร่างเหมือน กระต่ายมากกว่าหมีอีกนะคะ อาจเป็นเพราะว่าเราวาดหูมัน อ่า ชิดกันหรือว่า ใกล้กันเกินไปนะคะ ความจริงหมีมันต้องห่างกันออกมาด้านข้างนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ น่ารักดี ในส่วนของตัวเจ้าตุ๊กตานะคะ เราจะไม่สอดใยโพลี่หรือว่า ใยสังเคราะห์เข้าไปนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เป็น นิ้วของเราสอดเข้าไปแทนนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ลองดูซิว่ามันติดกันดีหรือเปล่านะคะ รอส่วนหัวติดกับตัวของมันนะคะ ก็จะได้ลักษณะมาเป็นแบบนี้นะคะ ลองเอานิ้วสอดไปดูนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็คือการตกแต่งนะคะ ใส่ตา จมูก ปากนะคะ ในส่วนของการตกแต่งด้านหน้าของเจ้าหมีหรือว่ากระต่ายนะคะ <laughs> แล้วแต่คนจะมองนะคะ พี่จิ๋วจะใช้เศษผ้าที่เหลืออยู่นะคะ มันจะมีสีเหลืองนะคะ ใช้เป็นหน้าของเจ้าหมีนะคะ อาจจะทำตัดเป็นรูปกลมๆนะคะ แล้วก็เศษสีดำนี้นะคะ สีน้ำตาลเข้มนี้นะคะ พี่จิ๋วจะทำเป็นจมูกนะคะ โอเคค่ะ นี่หน้าหมีเนาะ โอเค ไปก็จะเป็นจมูกหมี กลมๆ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถึงเวลาติดกาวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้ อ่า เทียนไข สาธิตว่าน้องๆอยู่บ้านไม่มีปืนกาวนะคะ หาที่รอง เทียนก่อนนะคะ ใช้ก้นถ้วยหรือว่าก้นแก้วที่บ้านนะคะ เป็นฐานของเทียนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟไหม้บ้านแล้วมาโทษพี่จิ๋วนะ ตอนนี้ก็เปิดพัดลมนะคะ มันก็จะมี ลมวุบวับวุบวับแสงเทียนนะคะ อ่าขั้นต่อไปก็คือใช้กาวแท่งนะคะ ลนไฟ ให้เกิดความร้อนแล้วก็ละลาย น้องๆลำบากน่าดูเลยเนาะ เอาไปจิ้มเลยค่ะ จิ้มให้ทั่ว แล้วเราก็เอาสีเหลืองติดลงไป ต่อไปสีดำ ลนไฟก่อน ได้ตำแหน่งแล้วก็ จิ้มลงไป แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่ารักไหม อ่า ต่อไปเป็นลูกตาค่ะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ เจ้าหมีของพี่จิ๋ว ก็เป็นหมีอยู่เนาะ อ่า อย่าลืมดับเทียนนะคะ ทำเสร็จแล้วดับเทียนเลยนะคะ เราทำแค่นี้นะคะ โอเค เราเอามาประกบกับ นิ้ว ที่เราทำไว้ เป็นลักษณะแบบนี้ มีปากไหม จะเอาปากด้วยไหมคะ เอาปากด้วยก็ได้นะ หรือว่าจะใช้สีเขียนขีดตรงกลางนี้นิดนึงให้เป็นร่อง โอเค ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนที่เราถอดได้เนี่ย น้องๆมีเศษผ้าที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ ก็ทำเป็นรูป ตัวสัตว์อย่างอื่นที่มีสีผิวคล้ายๆกันนะคะ อาจจะเป็นรูปช้างก็ได้ อ่า อะไรอีก ที่สีเหมือนหมีอ่ะ หมาแมวก็ได้เนาะ สีดำๆน้ำตาลเทาๆแบบนี้เนาะ เราก็สามารถเล่นได้หลายหัวในตัวเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ตัวอย่างการทำตุ๊กตา นิ้วมีเท่านี้นะคะ น้องๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอามา โชว์ผลงานให้พี่จิ๋วดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นกันนะคะ
จ๊ะเอ๋ เราชื่อนกฮูก จ๊ะเอ๋ เราชื่อหมีดำ จ๊ะเอ๋ เราชื่อช้างน้อย พวกเราทั้งสามเป็นเพื่อนรักกัน เราไปเล่นด้วยกันเถอะ